นี่คือภาพจาก Social Media นะคะ เผยให้เห็นวินาทีของผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในสภาพผอมโซ ไปดูหน้าตาของเขาก็คือมีหนวดเคราที่รุงรัง เขาใส่เสื้อกันหนาว มีฮู้ดแล้วก็เสื้อชูชีพ อยู่บนเรือลำหนึ่งที่ปักธงแดง ลอยลำอยู่กลางทะเลโอคอส ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างคาบสมุทรคัมชัตคา ทางตะวันออกของรัสเซีย และเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่นโดยเรือลำนี้ออกเดินทางจากฝั่งตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมค่ะ แต่ว่าขาดการติดต่อไป ขณะที่ปฏิบัติการค้นหานานนับเดือนก็ไม่เป็นผล เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุพิกัดของเรือที่สูญหายไปได้ จนกระทั่งช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา มีคนไปพบเห็นเรือลำนี้นะคะ นั่นก็คือชาวประมงที่เขาออกไปหาปลาใกล้ๆกับหมู่บ้าน นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตคา หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ออกไปช่วยเหลือค่ะซึ่งเบื้องต้นพบว่ามีผู้โดยสารเสียชีวิตอยู่บนเรือสองคน เป็นพี่ชายของผู้ชายคนนี้ที่ยังรอดชีวิตนะคะ วัย สี่สิบเก้า ปี แล้วก็หลานชายวัย สิบห้า ปี ส่วนผู้รอดชีวิตเบื้องต้นยังไม่มีการระบุชื่อ ทราบเพียงแค่ว่าเขาอายุ สี่สิบหก ปี ตอนนี้ถูกนำตัวไปตรวจสุขภาพแล้วก็ได้รับการรักษาแล้ว ซึ่งอาการถือว่าค่อนข้างสาหัสค่ะ รายงานข่าวให้ข้อมูลนะคะว่าเรือลำนี้ถูกพบลอยอยู่ห่างจากจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจเอาไว้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยจุดหมายของเรือลำนี้ก็คือเกาะซาฮาลิน เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของเกาะฮอกไกโดค่ะ